สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับผมที่นี่ร้าน Kris Bigbike นะครับวันร้านเราตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง10วันนี้ผมมี ตัว naked ยอดนิยมของค่าย Honda ใครไม่รู้จัก Cb650f บ้าง น้อยพี่เฉรถยอดนิยมจริงๆ คันนี้เป็น cb650f ปี 2017 สภาพโคตรหล่อพี่เฉ ไฟหน้าใสๆยางแชมเปี้ยนเพิ่งเปลี่ยนนะครับ หน้าหลังดูดิสเบรกหนาๆนี่ไม่มีรอยสะเก็ดหงสะเก็ดหินเลย ดู stopper พี่เฉจุดตายของรถทุกคัน ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผม นี่ดูสีดิเงาตาแตก นี่ดูถังน้ำมันนะครับ สีเดิมโรงงาน ใสๆเลย และคันนี้ดูเครื่องด้านนี้เฟรมใสๆนี่เซ็นเซอร์พักตรงพักเท้าไม่มีรอยเลย และคันนี้ที่ได้จ้าบเลยนะพี่ว่านะ ท่อทรงนี้พี่ว่าโคตรสวยเลยพี่เฉมันเข้ากับรถโคตรเลยนะ
ยาว
แล้วไม่ค่อยมีใครใส่นะดูมีราคาเลยอ่ะพี่ว่ามันนั่งทรงเขาเรียกว่าทรง Beat Japan นะพี่เฉ นี่ดูยางลึกๆเพิ่งเปลี่ยนนิ่มๆพี่ฉีขี่แล้วนี่ ยางใหม่แม่งคนละ feeling เลยนะ ดิสเบรกนั้นนะ นี่มีการดีดด้วยและคันนี้ได้ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับ2727กทม นี่สวิงอาร์มด้านนี้ก็สวยๆเลย ดูสเตอร์ฟันเต็มโซ่ไม่มีข้อตายนะครับผม เอาไปเติมน้ำมันขี่ยาวๆรอยล้มสไลด์ไม่มีนี่ เซ็นเซอร์พักเท้าก็ไม่มีรอยเครื่องนั้นนี้ก็โคตรใสเลยพี่ฉี ลองดูดิ stopper ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผม โอเคดูเลขไมล์ เลขไมล์อยู่ที่ 22,000 กว่าโลนะครับผมร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆแต่พี่ฉีเพิ่งสตาร์ทนะเดี๋ยวพี่จะให้เขาดูว่าเรา service รถทุกคันยังไงก่อนขายบ้าง เขาจะได้รู้มือเราไปเลย
เช็ควาล์วล้างหัวฉีดนะครับ
ต้องตั้งโซลารินนิดนึง
โอ้คันนี้ใช้หัวเทียนเข็มด้วยพี่เฉอากาศก็ยังใหม่ๆอยู่นะเฉ น้ำนี่ใสนะ
ปี 2016 แน่น ๆ เลยครับ
เรา service ก่อนขายให้อย่างนี้ทุกๆคันนะครับผมเราถึงกล้ารับประกันเครื่องยนต์ให้6 เดือนแล้วเรามาดูผลลัพธ์กัน เชื่องเดียวติด เดินเบาเนียนมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมอุดท่อให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ชัดๆเลย เงียบกริบ อะไรที่ควรทำอะไรที่ควรเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้หมดนะครับผม เบิ้ลให้ฟัง เสียงท่อโคตรเพราะนะพี่เฉนะ ขายเท่าไหร่ดีพี่เฉ เอาไปถูกๆนะ 128,000 บาทเครดิตดีดาวแค่ 8,000 นะครับผมแล้วถ้าคุณซื้อเงินสดผมลดให้คุณอีก และคุณอยากได้อะไรข้อเสนอยังไงคุยกับผมได้เลยทุกข้อเสนอนะครับผม คนอื่นอาจจะเน้นโปรโมชั่นเน้นราคาถูกแต่เราเน้นคุณภาพ ได้รถเราไปไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณทุกการติดตามครับ